นี่เป็นนาทีชีวิตของชาวโรฮิงญาค่ะ กลุ่มแรกพบประมาณ สิบ คนลอยคออยู่ที่ ทะเลในอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะ ชาวประมงพื้นบ้านเป็นคนไปพบนะคะ พวกเขาเอาตัวรอดด้วยการเกาะกลุ่มกัน แล้วก็ใช้โฟมขวดน้ำผูกติดกันเป็นทุ่น ลอยอยู่กลางทะเลบริเวณรอยต่อเกาะบุโหลนดอนและเกาะเขาใหญ่ โดยทันทีที่ พวกเขาพบชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยก็ร้องขอให้ช่วยชีวิตพาเข้าฝั่งหน่อย ชาวบ้านประสานไปยังฝ่ายปกครองในอำเภอละงูและตำรวจให้มาช่วยเหลือไว้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ แต่ห่างไปไม่กี่ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงทางทะเลจังหวัดสตูลก็ไปพบชาวโรฮิงญาชายหญิงและเด็กอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้มีถึง สี่สิบเอ็ด คนนะคะอยู่ที่บริเวณเกาะกล้วยในเขตอำเภอทุ่งว่าทั้งหมดอยู่ในสภาพอิดโรยขาดน้ำขาดอาหารจึงให้ความช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็นำตัวทั้งหมดขึ้นฝั่งค่ะ ชาวโรฮิงญาที่ลอยคออยู่ในทะเล สิบ คนและชาวโรฮิงญาบนเกาะกล้วยอีก สี่สิบเอ็ด คนทั้งสองกลุ่มนี้รวมแล้ว ห้าสิบเอ็ด คนนะคะมาจากเรือลำเดียวกันต่างคนต่างมาคนละจุด ซึ่งชุดแรกเนี่ยในหน้าชาวโรฮิงญา แปด คนตามคำกล่าวอ้างพบว่าไปรับมาจากค่าย ยู เอ็น เอช ซี อาร์ บังคลาเทศค่ะและที่เหลือที่เหลือก็ไปรับมาจากท่าเรือชิตตุ๋ยที่รัฐยะไข่ของเมียนมา จ่ายค่าในหน้าต่างกันนะคะต้องการจะเดินทางไปยังอินโดนีเซียและมาเลเซีย แต่ก็มาถูกลอยแพเพราะว่าเรือน้ำมันหมด ทั้งหมดถูกควบคุมตัวอยู่ที่ค่ายตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ ชาวจังหวัดสตูลทราบข่าวแล้วก็ตั้งข้อสังเกตถึงการเดินทางเข้ามาในน่านน้ำชั้นในของจังหวัดสตูลของชาวโรฮิงญาว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรทั้งๆที่มีเรดาร์ตรวจจับสัญญาณเรือแปลกปลอมตามแนวตะเข็บชายแดนการเฝ้าระวังราชอาณาจักร และก็มองถึงการทำงานของฝ่ายความมั่นคงตามแนวชายแดนว่าบกพร่องหรือ รู้เห็นเป็นใจให้มีคนเดินทางเข้ามาเป็นจุดพักพิงเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังประเทศที่สามหรือไม่ค่ะ